สวัสดีค่ะ พามาชมสวนบอนสี En Joy และไม้ด่างอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้นอิพิ ต้นอิพิ สวยงามมากเลยตัวนี้และต้นใหญ่มากๆนะคะ เรา เอาปลูกใส่ท่อไว้นะคะ ปลูกใส่ท่อ ตอนแรกมันเป็นใบนิดเดียวนะคะ เพื่อนๆ ตอนแรกมันเป็นใบนิดเดียว ทีนี้เราชำไว้ หลายปีแล้วนะคะ ใบก็เลยแบบใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากๆ ดูนะคะ อันนี้มือนะคะ อันนี้ มือ แต่ใบนี่แบบใหญ่มากๆนะคะ นี่ เทียบกับต้นอิพิของเราใหญ่มาก ต้นอิพิเนี่ยมันจะมีความสวยนะคะ มันจะฉีกนะคะ นี่แบบนี้ คล้ายๆเหมือนแบบอัลโบหรือว่ามอนสเตอร่าเลย แต่ว่าอิพิมันจะ สีอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันก็คล้ายๆกัน นะคะ นี่ใบฉีกสวยงามมากเลย นี่ดูใบดูความสวยของใบต้นอิพิ แล้วเป็นไม้ที่ปลูกง่ายนะคะ เป็นไม้ที่ปลูกง่ายแล้วก็แข็งแรงนะคะ ใบก็จะหนา ใบก็จะหนาแล้วก็สวย นี่นะคะ ใบยิ่งใบใหม่ออกมาเพื่อนๆเห็นไหมใบใหม่ออกมาสวยงามมากๆ นี่ ใบสวยงามมากเลยตอนนี้ต้นนี้ใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ เพราะว่ามันก็ด่างสวยอยู่ นี่ ดูสวยงามมาก ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ช่วงนี้ฝนตกต้นไม้ของเราก็ดูแบบสวยนะ สวย นี่ดูความด่างความสวยของต้นอิพิ ต้นใหญ่มากๆนะคะเนี่ย นี่ ดูลำต้นแบบใหญ่มาก ตอนนี้เรา ก็จะปล่อยให้เป็นแม่พันธุ์ก่อน สวยงามจริงๆต้นนี้ นี่ แล้วก็จะมีข้างๆตรงโน้นนะคะ เป็นใบใหญ่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ฉีก ถ้าแบบใหญ่มากๆใบมันก็จะฉีกแบบนี้ นี่เดี๋ยวเราเก็บไว้ทำจำนวนก่อน ไว้เป็นแม่พันธุ์ นี่ให้มันเลื้อยไปเรื่อยนะคะ สวยดี นี่มันอยู่ในร่มต้นไม้ของเราก็เลยสวยนะคะ